สวัสดีค่ะ คุณครูปัตมาแก้วละเอียดนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนชั้นประถมมัธยมศึกษาปีที่ 4หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ การถนอมอาหาร วันนี้คุณครูจะมาสอนการทำปลาทูเค็มนะคะ ครูเลือกวัตถุดิบใช้ปลานะคะ 1 กิโลกรัม แล้วก็เกลือก็ 1 กิโลกรัมนะคะ ขั้นตอนการทำของเรานะคะ 1 เอาไส้ปลาออกให้หมดก่อน แล้วก็ล้างให้สะอาดสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็มาตั้งเรียงนะคะ นักเรียนเรียงตัวปลาให้หันหน้าไปทางทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็โรยเกลือ การถนอมอาหารของเราก็เพื่อเราจะได้เก็บอาหารไว้กินระยะยาวนะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ และก็ เป็นการป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ เพราะเราผ่านกระบวนการที่ว่าความร้อนแล้วก็เกลือที่ว่า ฆ่าเชื้อนะคะ เราใส่ชั้นที่2เราก็วางเกลือนะคะนักเรียน แล้วก็โรยเกลือลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาแล้วประมาณ 2 วัน ให้นักเรียนมาดูนะคะว่าน้ำจากปลาเนี่ยออกมาไหมถ้าออกมานักเรียนรินออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้ 1 อาทิตย์แล้วก็ออกมากินค่ะ เราก็จะได้เมนูปลาทูเค็ม ที่ว่าโดยผ่านกระบวนการของเราเองโดยที่ไม่ใช้ยานะคะ ขอบคุณค่ะ